ร้อนกว่าอากาศเมืองไทยก็อัปเดต ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นี่แหละ เตรียมตัวลุยทุกแผนที่แบบสับเปลี่ยนวนเร็วขึ้น และ Rank Mode ซีซั่นใหม่ Survival Pass ใหม่ล่าสุด และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเล่นแบบปกติและแบบจัดอันดับ โดดตามมาดูอัปเดต ยี่สิบสามจุดหนึ่ง กันเลย เริ่มกับการเล่นแบบปกติที่เราได้ปรับสมดุล Blue Zone ปรับ rate การเกิดของไอเทมและยานพาหนะบนแผนที่เอเรนเกล มิรามา เตโก และเดสตัน เพื่อๆจะได้เล่นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม ได้เร็วขึ้น และไอเทมมีอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้นสำหรับปืนหลักๆอย่าง เอ อาร์ ดี เอ็ม อาร์ และ เอส อาร์ รวมถึงกล้อง scope เกราะและอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้เพื่อนๆจะได้พบยานพาหนะเพื่อออกซิ่งแว้นได้บ่อยมากขึ้น ฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีกับความเข้มข้นที่อัดแน่นอยู่กับหนังแอคชั่น พร้อมโอกาสที่เพื่อนๆจะได้เจอกับของใช้ที่ต้องการมากขึ้น ไม่ได้มีแค่การเล่นแบบปกติเท่านั้นที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง Rank Mode ซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ก็มาพร้อมกับความเดือดและอุปกรณ์ใหม่ๆ แผนที่เดสตันถูกเพิ่มเข้ามาใน Rank Mode พร้อมกับปืน โอ สิบสอง และ เอ็ม พี เก้า และบางแผนที่ในการจัดอันดับก็จะได้รับไอเทมใหม่อย่างระเบิด Blue Zone โล่พับ และระบบลำเลียงฉุกเฉิน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พับจี ดอท คอม ของเรา ของใหม่ที่จะไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือ Survivor Pass The Big Score เหล่าอาชญากรตัวเป้ง ตั้งแต่อัปเดตนี้เป็นต้นไปจะปรับลดความยากของระบบ Pass ด้วยการปรับปรุง เอ็กซ์ พี ที่เพื่อนๆได้รับจากภารกิจและเวลาเล่น เพื่อให้ทุกคนได้ไปถึงเลเวลสูงสุดได้ง่ายขึ้น ก่อนที่ Pass จะจบลง สุดยอดไปเลย ยังมีอัปเดตหลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึง ดูรายละเอียดทั้งหมดได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา ทั้งการปรับให้หมวกบินได้ ร่มชูชีพแบบติดตัว และอุปกรณ์เสริมในการโรยตัวที่จะนำไปใช้ได้ในทุกแผนที่ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกมากมาย แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง พี ซี และคอนโซล